หลายคนแห่ให้กำลังใจเปิ้ลไอริณหลังโดนฟ้องกลับเชื่อว่าความดีที่เปิ้ลทำจะปกป้อง
บอกเลยว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเปิ้ลไอริณจากข่าวที่กำลังเป็นกระแสในโลกออนไลน์ที่เจ้าตัวสงสัยว่าคุณโบผู้จัดการส่วนตัวและคุณปอเปี๊ยะพิธีกรรายการคุยทะลุดราม่าร่วมมือกันขโมยเงินจำนวน ห้าพัน บาทซึ่งได้เข้าแจ้งความทั้งคู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วและต่อมาค่ะทางด้านคุณโบและคุณปอเปี๊ยะก็ขอพิสูจน์ความจริงด้วยการเข้าแจ้งความกลับคุณเปิ้ลไอริณค่ะโดยคุณโบค่ะยืนยันว่าตัวเองไม่มีทางเอาชื่อเสียงมาแลกกับเงิน ห้าพัน บาทส่วนด้านคุณปอเปี๊ยะค่ะยืนยันว่าจะขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนั่นเองค่ะหลังจากถูกแจ้งความกลับค่ะทางด้านเปิ้ลไอริณก็ได้มีการโพสต์ข้อความยาวเหยียดค่ะบอกประมาณว่าตอนนั้นไหว้ศาลบอกท่านว่าชอบทำงานที่นี่มากและสุดท้ายได้กลับมาทำงานที่นี่ถึงสี่ครั้งจึงกลับมาไหว้ท่านอีกครั้งเพราะตนเองเป็นคนมีสัจจะมีความซาบซึ้งกตัญญูมีความจริงใจแม้กับสิ่งที่มองไม่เห็นซึ่งไม่เหมือนกับบางคนต่อหน้าอย่างลับหลังอีกอย่างก่อนถ่ายรายการชมเรายกนิ้วให้โหเพลงพี่สนุกสุดยอดเลยแต่พออัดรายการจบเป็นคนละคนงงเลยค่ะซึ่งคาดว่านะคะน่าจะหมายถึงคุณปอเปียะนั่นเองค่ะและเปิ้ลไอริณค่ะเผยอีกว่าส่วนคนนี้บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรกับเราแต่เอาลูกมาเต้นลงโซเชียลกับเราขอให้เราอัดรายการให้เขาเราก็อัดให้ฟรีลืมอาหารนับสิบมื้อที่เราเลี้ยงพาไปกินทั้งครอบครัวแถมโอนเงินให้เป็นของขวัญทำอะไรให้เขาจำไม่ได้เลยปากเรียกเราว่าแม่ทุกคำแต่พอขอเปลี่ยนผู้จัดการพาลากไปตบในรายการขโมยเงินเราบอกไม่ได้เป็นอะไรกันซึ่งตรงนี้ค่ะคาดว่าน่าจะหมายถึงคุณโบนั่นเองค่ะส่วนกระเทยนักข่าวเพื่อนของเขาที่ออกมาแก้ตัวแทนตอนเข้าบวชมีเราเป็นดาราไปงานคนเดียวไปช่วยถือหมอนให้เคยช่วยเปิดบริษัท พี อาร์ แต่พอมีเรื่องตั้งใจโทรมาเป็นซีรานีพอเราพูดอะไรเอาคำพูดไปแฉเอาแสงนี่ไงคะเราถึงเป็น introvert ไม่คบกับใครเบื่ออยู่ในวงการส่วนที่ตนเองออกมาปกป้องเพลงสรรเสริญออกมาให้กำลังใจคนบอกว่าประเทศเรากำลังมีแต่เรื่องดีข่าวดีพวกเราลูกหลานในอนาคตเรากำลังจะมีแต่สิ่งที่ดีขึ้นอยากให้มีความกตัญญูต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อยากให้ประเทศยกระดับพลังงานมีคลื่นความถี่สูงอยากให้กำลังใจผู้คนให้ร่วมกันมีพลังงานดีๆส่งออกตอนกำลังหัวเลี้ยวหัวต่อของประเทศซึ่งตนเองยอมสละสิ่งเปลือกๆสละชื่อเสียงเพราะความรักความหวังดีต่อคนในประเทศเห็นกันบ้างไหมฉันทำอะไรผิดหรอซึ่งหลายคนค่ะก็เข้ามาชื่นชมในความดีและให้กำลังใจเปิ้ลไอริณเป็นอย่างมากและบอกว่าความดีจะปกป้องคุณเปิ้ลไอริณนั่นเองค่ะ
สรุปแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงจะยอมความกันได้หรือไม่หรือว่าจะไกล่เกลี่ยกันหรือเปล่ายังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ